สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับพี่แอนนะคะ พี่แอนสวัสดีสงกรานต์
สวัสดีค่ะ
Day Happy สงกรานต์ Day นะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามพี่แอนว่าวันสงกรานต์นี้นะคะพี่แอนมี
ครับ
plan จะไปไหนหรือเปล่าคะ
สงกรานต์นี้ครับมี plan ไปต่างจังหวัดไปเมืองใกล้ๆครับไปกาญจนบุรี
อ๋อ
แล้วน้องไอซ์ไปไหนสงกรานต์
น้องไอซ์ขอตีตั๋วนอนยาวค่ะ นอนยาวเลยตื่นมาอีกทีวันที่16เริ่มงานตีตั๋วนอนยาว
อ๋อ ชาร์จแบตเนาะชาร์จแบตเต็มที่
ชาร์จแบตแน่นๆเลยค่ะพี่แอน
อืม
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่แอนอวยพรพี่ๆน้องๆ COO ด้วยนะคะ
ครับ ก็สงกรานต์ปีนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆชาว COO ของเราครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดอะไรขอให้สมความปรารถนานะครับตื่นมาพบกับความสุขในทุกๆวันนะครับไม่เครียดนะครับ ถึงแม้สถานการณ์บ้านเมืองมันจะเครียดก็อย่าไปเครียดมันครับ
สู้ๆนะทุกคน
ครับแล้วก็
แล้วก็
สุดท้ายนี้สุดท้ายแล้วกันนะขอ คนที่จะกลับบ้านนะครับอยากฝากเรื่องหนึ่งนะครับดื่มไม่ขับนะครับแล้วขอให้เดินทางโดยกลับโดยสวัสดิภาพนะครับไปเจอคนที่เรารักอยู่ที่บ้านนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่แอนขอบคุณค่ะ
ครับ
ปีใหม่ปีนี้นะคะพี่แจ่มขออวยพรให้น้องๆ COO ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะคิดทำสิ่งใดขอให้สมปรับความปรารถนาหรือใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะขอให้เดินทางด้วยปลอดภัยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แป้ง
สวัสดีค่ะน้องไอซ์
ค่ะก็มาเจอกับพี่แป้งนะคะอยากรู้ว่าสงกรานต์นี้พี่แป้งมี plan จะไปไหนไหมคะ
สงกรานต์นี้ก็ plan กับครอบครัวนะคะก็คือมีเลี้ยงครอบครัวนะคะสังสรรค์คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักมากเลยงั้นอยากให้พี่แป้งอวยพร เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว COO ทุกคนด้วยนะคะ
ได้ค่ะก็ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะมีความสุขในวันสงกรานต์แล้วก็นะคะแล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะพี่แป้งเช่นกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Happy สงกรานต์ Day ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆ Outsource COO นะคะ เราอยากจะมีเรื่องสอบถามว่าวันสงกรานต์นี้นะคะ น้องๆเขามี plan จะไปเที่ยวไหนกันบ้างอ่ะเริ่มจากน้องพีเบกกี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสงกรานต์ปีนี้นะคะก็จะไปเข้าวัดทำบุญก่อนนะคะก็จะไปถวายสังฆทานค่ะแต่จะก่อนจะไปเที่ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้เริ่มเข้าวัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
อ๋อตั้งแต่วันที่13เลยเพราะ12เราเตรียมของกันก่อน
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้วัดอะไรนะคะ หรือว่าวัดดูยูเมียหรือเปล่า
เอาไม่ใช่แน่นอนค่ะแล้วจะแถวนี้ละค่ะแหม
อ่ะน้องจู้ค่ะ น้องจู้ไปไหนคะสาวสงกรานต์นี้
สงกรานต์นี้ก็ว่าจะไปเล่นน้ำกับครอบครัวค่ะ ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่บ้านค่ะ
รดน้ำดำหัวเนาะไม่ใช่โกนหัว
อ้าวโอเค เลิศค่ะ
อ่ะโบโบจ้าไปไหนเอ่ยหนูสงกรานต์
ไม่มีแผนไปไหนเลยค่ะ นอนอยู่บ้านค่ะ
แต่หนูกลับต่างจังหวัดเย็นนี้นะคะ
อย่าให้เห็นใน story IG ว่าไปเนาะ
ไปก็คือไปค่ะ ถ้าไปคือนอนอยู่บ้านค่ะ
โอเคค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยอวยพรให้ชาว COO เราด้วยนะคะอ่ะเริ่มจากโบโบก่อนเลย
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ต้อนรับ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ
ค่ะก็สงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ทุกคนก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะก็ไม่ฝากอะไรมากเยอะนะคะ ก็จะให้หลังจากหลังสงกรานต์นี้นะคะมีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็งานน้อยๆนะคะ แต่ยอดเยอะๆค่ะแล้วก็ปัญหาน้อยลงโบนัสเยอะๆนะคะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บาย
นุกนะคะ เอาซอส ผู้น่ารักของเรา ก็อยากถามนุกว่าสงกรานต์เนี้ยนุกมี plan จะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าคะ
ก็มีแผนจะไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ ไปกับครอบครัว
ไปกับครอบครัว
ครับผม แค่นี้
ค่ะ แล้วทีนี้ก็อยากให้อุ้ย น้องน้องนุกเนี่ยลองฝากหน่อยว่าอยากอวยพรอะไรพี่ๆเขา
ก็ขอให้พี่ๆทุกคนครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็สนุกเต็มที่ในวันสงกรานต์นะครับให้ทุกคนมีความสุขครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
จ้าสวัสดีครับ ก็อันนี้คือเป็นวันเทศกาลสงกรานต์นะปีใหม่ไทยของเราก็ขอให้ พี่น้องทุกคนนะ ใช้ชีวิตอย่าง มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยในทุกเส้นทางเดินนะครับ ให้มีความเจริญในทุกๆอย่าง ที่สิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการนะจ๊ะ ก็ให้มีความสุขปีใหม่ไทยทุกคนนะครับสวัสดีครับครับ
ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเล กำลังหาผู้ชายก็พร้อมจะไปมองมาทางนี้ที่รัก If you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอกอดมองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม baby เอ้ยอยากอยู่ดูแลเธอไปทั้งคืนเลย yeah I swear ต่อเช้าเธอเคยหรือยังไม่เคยผู้หญิงคนนั้นน่ะ she ก็ใช่ใช่เอ้ยถ้าเทียบกับ you ก็สู้ไม่ได้เลยไปด้วยกันต่อไหม หากคืนนี้ถ้าเธอยังไหว ไปไม่ไกล กลับให้ไว้ก็ได้ครับเธอ เธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเป็นมองมาทางนี้ที่รัก If you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่าง oh ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม baby Baby girl I what you want เธออยากได้เงินงั้นผมไม่ท้อเธออยากได้หนึ่งแต่ผมไม่สองเธออยากฟังเพลง I sing a song I'll make it five for you I'll make it high for two ทำอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยทั้งนั้น ไปด้วยกันต่อไหม หากคืนนี้ถ้าเธอยังไหว บ้านผมอยู่ไม่ไกล กลับให้